ว่างๆก็ขับรถมาเที่ยวกับสามีค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมของเรา ไม่ได้ออกไปไหนกันนะคะ คือคือคริสต์มาสใครๆเขาก็หยุดกันเนาะ แล้วก็สามีก็ไม่ได้ออกไปไหนเราก็ขับรถเที่ยว เที่ยววนรอบฮอลแลนด์นี่แหละ Merry Christmas.
Very little Merry Christmas. Yeah? I saw there nothing.
Ja, maar nou iedereen altijd daar blijven, hoor.
Uh, outside they not make uh, lights.
Ah, ja. Iedereen vindt vervelend altijd daar blijven. บ้านหลังนี้ก็จะประมาณนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปใช้ไม้กันสั่นแป๊บนึงอะตรงนี้เราชอบมาเก็บไอ้นั่น เก็บผัก
Kijk eens hoe het hoog het water staat.
อ่ะ
Ja, zie je dat?
อย่าจะข้ามเรือไปฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆ ข้ามเรือไปฝั่งโน้น ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงม้า บ้านคนนะแถวเนี้ย บ้านเก่าแก่วันนี้พิงค์ไม่ไม่ทำอะไรหรอก ชีวิตแม่งโคตรมีความสุขเลย <laughs> งานอดิเรก คือขับรถเที่ยวกับผัว <laughs> ไอ้แม่ดามพิงค์ทำอะไรไม่เป็นหรอกค่ะ ผัวอุ้มอยู่อย่างนี้แหละ นี่คือบ้านบ้านในนิยายนะคะเพื่อนๆหลัง หลังเนี้ยเหมือนบ้านในนิยาย <laughs> สมัยตอนสมัยตอนเอกชอบดูการ์ตูนเนาะเอกชอบดูการ์ตูนเสร็จแล้วเอกก็มาฝันว่าเอกจะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่ในป่าอยู่ในสวนคนเดียวอยู่ในคืออยู่ในป่าหิมพานต์แล้วก็เออไม่ใช่เจ้าหญิงกับไม่ใช่เจ้าหญิงกับคนแคระทั้งเจ็ดนะไม่ได้ไม่ได้อยากจะอยู่กับคนแคระนะก็คือแค่ฝันว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงถือตะกร้าผลไม้หรือถือตะกร้าเอ่อเดี๋ยวกันนะถือตะกร้าผลไม้หรือถือตะกร้าเอ่อดอกไม้ที่เก็บในสวนน่ะเออแล้วก็วิ่งไปอยู่บ้านในป่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยชอบฝันอย่างนั้นอะตอนเป็นเด็กชอบฝันดูการ์ตูนแล้วตัวเองก็ชอบฝันอยากมาอยู่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เคยคิดว่าจะมามีสามีอยู่ต่างประเทศนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปเล่าความฝันต่อนี้แป๊บหนึ่งนะมาเล่ากันต่อนะว่าเออในความฝันสมัยก่อนตอนเด็กเด็กชอบดูการ์ตูนนะเนาะแล้วก็ฝันอยากเป็นเจ้าหญิงที่ถือเอ่อตะกร้าดอกไม้วิ่งอยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ยวิ่งไปเก็บผลไม้ในป่าแล้วก็วิ่งไปเก็บดอกไม้ป่าแล้วเข้าบ้านในสวนอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่กับกระต่ายอยู่กับแกะอะไรอย่างเงี้ยเราชอบฝัน เราชอบฝันแบบนั้นอ่ะเออเราชอบฝันแบบเอออยากแบบมาอยู่ในโลกของการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย เออพอโตขึ้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะเพื่อนพอโตขึ้นไม่ได้คิดอะไรแล้วก็มาคิดแค่ว่ามีอยู่ วัดแห่งหนึ่งที่นครนายกกันแหละ คือทำนายเราว่า เอ่อ ทำนายเราตอนอายุยี่สิบกว่าแล้วมั้งเออว่าเราอ่ะจะได้ผัวฝรั่งมีผัวมีมีคนมีผัวฝรั่งมาเอ่อ มามา support มี มีฝรั่งอ่ะมาดูแล เออ เออพระท่านนั้นอยู่ดีๆซึ่งเราแบบซึ่งเราไม่ได้แบบเราบอกตรงๆนะซึ่งเราแบบไม่ได้ ไม่ได้ขอให้พระดูเลยด้วยความที่แบบว่าสมัยเมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วอ่ะเราบริจาคทำห้องน้ำใช่ไหมเราบริจาคทำห้องน้ำห้าร้อยอืมเราไปทำบุญเสร็จเราเห็นเขาทำห้องน้ำเราก็เลยขอบริจาคทำห้องน้ำห้าร้อยสมัยยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนาะแล้วอยู่ดีๆอ่ะพระท่านก็ เราก็ไปถวายเพถวายอาหารพัต ถวายอาหารเช้าหรือเพลนี่แหละจำไม่ได้เนาะถวายสังฆทานอืม อ่ะแล้วทีนี้เอ่อพระท่านก็มองหน้าเราและพระท่านก็บอกว่า หนู หนูจะมีฝรั่งมา มาดูแลนะมีฝรั่งมา มา support มีฝรั่งมา ชุบเลี้ยงดูหนูนะพูดอย่างเงี้ยเราก็บอกฝรั่งที่ไหนวะ <laughs> เราเราก็นั่งคิดอยู่ในใจเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะเราก็บอกว่าฝรั่งที่ไหนจะมาชุบเลี้ยงดูฉันเนี่ยฉันเหนื่อยแบบคือมานั่งคิดอยู่ในใจว่าโอ้ยเนี่ยทำงานหามรุ่งหามค่ำเหนื่อยก็เหนื่อยลำบากก็ลำบากฝรั่งที่ไหนจะมาดูแลคะหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็คิดอยู่ในใจนะแต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้อะไรคือแต่ไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ย หนูคือท่านก็พูดแค่นั้นแล้วไม่พูดอะไรเลยแล้วเราก็ไม่ได้แบบ คือท่านดูเองอะนะคะท่านดูเองเหมือนประมาณว่าเราไม่ได้ขอให้ท่านดูอยู่ดีๆท่านก็มาพูดกับเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเราก็แบบ หลังจากนั้นคือมันลืมไปแล้วอะ ลืมไปเลย จนกระทั่ง มาเจอลุงฮันน่ะอยู่คนละมุมโลกเล่นเอ่อจนกระทั่งมาเจอลุงฮันน่ะถึงได้แบบมานึกถึงคำทำนายของพระท่านนี้ว่าเฮ้ยท่านเคยทำนายไว้กับเรานะพระพระท่านทำนายไว้ที่นครนายกกันนะคะเพื่อนๆ คือเราอ่ะจำไม่ได้แล้วว่าวัดอะไรแต่ว่าถ้าให้เราไปนครนายกตอนเนี้ย เราไปถูก นะคะว่าวัดอยู่ตรงไหน นะคะ วัดจะอยู่แถวแถวแถบแถบเอ่อ ที่เขาที่เขาทำน้ำประปา นั่นแหละอยู่ฝั่งเดียวกันกับที่เขาทำน้ำประปามีไม่กี่วัดหรอกตรงนั้นน่ะ นะคะเพื่อนๆ เออ เราก็แบบเราจำชื่อวัดไม่ได้หรอกแต่เราจำได้ว่าเรา ไป ไปทำบุญ คือถ้าให้เราไปตอนเนี้ยเรา เราจำได้ เราไป เราจำทางไปวัดได้ คือมีไม่ มีไม่กี่วัดหรอกอยู่ตรงนั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ นั่นแหละ ในความฝันก็ เออก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็จนกระทั่งมาเจอลุงฮันทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ มานึกถึงตอนนึกถึงตอนที่อยู่ด้วยกันหกเจ็ดปีแล้วว่า เออลุงพ่อแกเคยทำนายเราไว้เนาะ เออแล้วเราก็ไม่เคยไปหา คือเราไม่ได้ค่อยได้แวะไปแถวนครนายกด้วยไง เราก็ไม่ได้ไม่ได้เคยไปหาท่านเลย ตอนที่ท่านทำนายท่านน่าจะอายุหกสิบกว่าแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านเป็นเจ้าวาดด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่แน่ใจว่าท่านเป็นเจ้าวาดหรือรองเจ้าวาด แต่เพียงแต่ว่าเรารู้ว่า เออ เราทำบุญ เราทำบุญถวาย เอ่อ ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย อืม แอนดาร์นายูทู ลิงชา ก็เลย มานึกถึงตอนว่า เออ ท่านทำนายเราไว้นี่นาอะไรเงี้ย อืม เราก็โอเคนะคะเพื่อนๆเราก็โอเคมาถึงตอนนี้คือ แบบเหมือนชีวิตเรามาไกลมากเลยแบบฝันน่ะ จากฝันที่อยากเป็นเจ้าหญิงตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ฝันอยากเป็นเจ้าหญิงตอนเด็กๆพอมาตอนนี้เรามันไกลเกินกว่า การเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากที่แบบคือจากจากที่เป็นเด็ก เอ่อไม่รู้เรื่องรู้ราวจาก ที่เป็นเด็กเด็กเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเด็กเป็นเด็กซื่อๆเป็นเด็ก เป็นเด็กไม่มีพิษไม่มีภัยอ่ะใครอ่ะอืมเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเออใครพูดอะไรก็ก็ไม่ไม่ตอบไม่เถียงไม่อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนไม่ตอบไม่เถียงไม่อะไรพอโตขึ้นมันสังคมมันสอนให้เรารู้จักทำตัวว่าเออเราต้องทำตัวยังไง เราอยู่สังคมอะไรแบบไหนเราเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเรียนรู้ของมันไปเองโดยอัตโนมัตินะคะเพื่อนๆแต่ก็ถามว่าณตอนนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าเรามาไกลแล้วค่ะ เรามาไกลเกินกว่าที่ที่เราฝันเอาไว้นะเพื่อนเรามาไกลเรามา ประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มันมัน มันไกลมากเกินเกินที่เรา จะคิดว่าเด็กคนหนึ่งมันจะมาถึงจุดจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถามว่าภูมิใจไหมก็ภูมิใจนะคะภูมิใจที่แบบ เราทำมันได้ด้วยตัวของเราเองเนี่ยอย่างเราเรียนเราก็เรียนเราก็เรียนมันด้วยเราก็เรียนมันด้วยตัวของเราเอง นะคะเราก็ไม่ได้ เอ่อ คือไม่ได้ทำให้ คนอื่นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยตอนวัยรุ่นอาจจะมีบ้าง เกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ประสบความสำเร็จนะคะ เราเกในทางที่ถูกต้องคือมันมันมันเหมือนเป็นช่วงหนึ่งที่เราเกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเกก็คือการเกของเราก็คือไม่ได้ติดเหล้าไม่ได้เมายาไม่ได้อะไรนะก็คือการไม่ทำงาน มีอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราไม่ทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ประมาณ ปีสองปีนี่แหละเราไม่ค่อยได้ทำงานถึงเราทำก็ประมาณว่า เราทำแต่ว่า เราก็ไม่ได้เอาตังค์ให้พ่อแม่เราก็ผิดนะเพื่อน ถึงสมัยก่อนเนาะเรามันไม่เหมือนเด็กสมัยนี้เด็กสมัยก่อนคือทำงานได้ตังค์มาต้องให้พ่อแม่ถ้า ถ้าใครไม่ให้พ่อแม่หมายถึงลูกอกตัญญูสมัยก่อน สมัยนี้ก็คือ พ่อแม่ต้องให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต่างกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งมันต่างกัน เนาะ แต่เพื่อเมื่อเรามามองถึงถึง ถึง อดีตและปัจจุบันแล้วเรามีความรู้สึกว่าที่เราเก่งนะเราเราแบบผ่านมันมาได้ เราไม่ได้แบบ คือ เราไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยที่พ่อแม่ส่งเสียเลี้ยงดูหมดที่ไร่หมดที่นาแต่ไม่มีคุณค่าอะไรเลยในตัวอะไรเงี้ยมันต่างกับเราที่เราแบบดันด้นทำเองทุกอย่างแล้วเราก็ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ เออนี่ก็คือแบบมันเป็นความภูมิใจของเราเนาะ อืม เป็นความภูมิใจของเราว่าเออเราภูมิใจนะเราภูมิใจมากเลยที่มาเป็นมาดามพิงค์ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม เรียกเต็มปากเต็มคำได้เลยค่ะ อ่า next one to อืม ลิงก์ชับสกายจ้ะ อันนี้ก็ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะในความฝันตอนสมัยเด็กนะคะเพื่อนๆว่าเออความฝันตอนสมัยเด็กเราฝันแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เออ ฝันไม่ได้คิดไม่ได้ฝันนะคะว่า เออเราจะมาไกลกันถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ โลกสมัยนี้ มันต้องแบบคือมัน มันต้องเรียนรู้ไปด้วยตัวเองนะคะเพื่อนๆ คือมันต้องเรียนรู้ไปด้วยตัวเองไม่ว่าจะเรียนรู้กับผู้คนหรือเรียนรู้กับ คนรอบข้างเรียนรู้กับวัฒนธรรมของฝรั่งเรียนรู้กับ วัฒนธรรมของอีกอีกหลายหลายคนนะคะซึ่งไม่เหมือนกันมันทำให้เรามีความรู้สึก uh, you can reach up here เดี๋ยวเราจะข้ามเรือไปฟากนู้นนะคะ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เอ่อ ชีวิต
Moet je in het boot?
อยาก ชีวิตมีอะไรที่เราต้อง เอ่ อ
Heb je geld?
อยากไอ้แคปคิว เดี๋ยวเราจะข้ามเรือกันนะคะเพื่อนๆ ชีวิตมีอะไรที่เราจะต้องแบบเรียนรู้เยอะ แล้วศึกษาเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะข้ามเรือไปฝั่งโน้นกันนะคะ เดี๋ยวรอให้เรือมาก่อน เดี๋ยวรอให้เรือมาก่อนเราแป๊บนึงนะคะ เรือกำลังข้าม ข้ามไปส่งฝั่งนู้น แล้วเรามาฝั่งนี้แป๊บนึง แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือนี้นะ เรือนี้จ่ายสองยูโรสิบเซนต์ก็ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาทนะคะ ก็จะเอาคันหน้า นี่คือเรือข้ามฟากนะคะ คันละสองยูโรสิบเซนต์ เดี๋ยวเราก็ ถ้าคนเนี่ย คนละหนึ่งยูโรนะ ถ้ารถสองยูโรสิบเซนต์นะคะ มันจะมีรถ มอไซค์ รถยนต์แล้วรถบรรทุกด้วย ราคาก็แตกต่างกันอะไรเงี้ย นะคะเพื่อนๆ อ่า น้องน้องน้อง นะคะ เดี๋ยว เราอยู่บนรถกันนะคะ เราไม่สามารถลงจากรถได้ เพราะมันเป็นกฎ ของโคโรนาเขา <laughs> กฎโคโรนา How often in van five meter นะคะ เดี๋ยวเรา จะไปคุยกันต่อภาคสองนะคะ หลังจากที่เราขึ้นท่าเทียบเรือแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเล่า เล่า เล่าเรื่องของเราต่อนะคะ ในภาคสองอ่ะ ตอนก่อนที่จะ ต่อจาก อี พี นี้นะคะ